สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็สั่งของจนลืมเด้อค่ะ สั่งของจากเมซี่นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สั่งจนลืม เดี๋ยวมาเปิดถุงเบิ่งกันเด้อค่ะว่ามีอิหยังมา โอ้ย เพิ่นน่ารักดีเด้อค่ะ ข้อยก็เลยสั่งมา เห็นไหม สิบแปด เค ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ เนี่ยล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่นี่ต้องใส่แบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าหยัง ขโมยขโจรมันเยอะ เดินไปไสมาไสก็ย้านแต่เขาปล้น ย้านแต่เขาจี้นะคะ โอ้ เบิ่งราคา ก็เอาช่วงนี้เงินขึ้นนะคะ สามสิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลนะคะ เอาสามสิบห้าคูณสี่สิบนะคะ เป็นเงินส่ำใดนะคะ ซื้อมาให้เจ้าของนะคะ เป็นของขวัญให้เจ้าของนะคะพ่อแม่พี่น้อง สิบแปด เค Gold Over งามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่แรกข้อยว่าข้อยจะออเดอร์ทองออนไลน์จากคนไทยหั้นนะ แล้วทีนี้คิดไปคิดมาบ้านเจ้าของขโมยขโจรเดี๋ยวเอาแบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง งามบ่จ๊ะ ข้อยว่างามอยู่เดะ นะ ข้อยว่างามอยู่เดะ ใส่นิ้วนางนะคะ อืม งามอยู่งามอยู่ โอ้ มื้อนี้สั่งของไว้นะคะ สั่งตอนเช้า สามีไปรับให้ตอนแลงเลิกงานมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเด้อค่ะ ที่ว่ารหัสโค้ดของเราเนาะ แล้วก็เราสั่งมื้อใดนะคะ ออเดอร์ไว้มื้อใดเนาะ แล้วก็มีจำนวนกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ อ่า ตัวนี้เนาะ ของโคสโตนะคะ โคสโตนี่ แต่ก่อนเพิ่นจะเอามาส่งให้ที่รถนะคะ เวลาเราไปรับจั่งซี้แหม แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เข้าไปรับเองนะคะ เพิ่นจะวางไว้อยู่เทิงชั้นนะคะ แล้วก็แท็กรหัสโค้ดเข้าไป แล้วก็ไปรับนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ หายก็บ่สนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะคะ มาเบิ่งกันนะคะว่าข้างในมีอิหยังแหน่เนาะ อ๋อ ข้างในมีแต่เสื้อผ้าพระเจ้าพระคุณนะคะ เพราะว่าพระเจ้าพระคุณเพิ่น อ่า บอกว่า สั่งเสื้อให้ฉันแหน่เด้อเสื้อของฉันคับหมดแล้วนะคะ จากไซส์ M เป็นไซส์ L นะคะพ่อพี่น้องก็สั่งให้เพิ่นนะคะสี่โตนะคะ เพราะว่าอ่าช่วงของวันที่นี้นะคะอ่ามีรับได้แค่สี่โตเนาะ อ่าคันว่าสีอื่นน่ะต้องรอไปวันที่สิบสี่ สิบห้าพุ่นละเด้อค่ะนะเดี๋ยวเบิ่งวันที่สิบสี่ สิบห้าว่าสิได้สีนั่นให้เพิ่นอีกบ่นะคะ สีอมม่วงๆนะคะ อ่ะมันก็จะเป็นเสื้อทำงานเพิ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องเสื้อโปโลเสื้อทำงานเพิ่นแล้วก็จะเป็นเสื้อใส่อ่าใส่ซับข้างในนะคะ ใส่ออกข้างนอกนะ แล้วจะเป็นลักษณะจั่งซี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ